สวัสดีครับอยู่กับช่องสาระดีทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาดูมะปลูก
ปลูกหอมแดงนะครับ
เอาให้มาว่าบ่ได้ให้ทราบว่าเอาไหมครับเอาไหม
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับอยู่กับช่องสาระดีทีวีนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาปลูกอะไรมะ
ไปดูวิธีกันค่ะ ไป
แปลงนะครับ
มืดหน่อยนะคะ แบตแสงจะหมดแล้ว
อันนี้เตรียมแปลงไว้แล้วครับ มา มา เดี๋ยวก็เอง
เอาผมลื่นเลย
เกลี่ยมันวะ
เกลี่ยให้มันเสมอกันนะลูก
เอาวะ
ตัวแปลงนะลูก
อันดับแรกเราก็ต้องทำอะไรคะ
อันนี้ใส่แกลบนะครับ ผสมกับดิน
ทำแปลง ใส่แกลบผสมกับดินเหรอคะแม่
รีบทำเลยนะ ตอนถ่ายคลิป
เอา
คลุกกับขี้งัว ปุ๋ยคอก
ได้ไหม
อันนี้คืออันที่เสร็จแล้วค่ะ
มาดูก่อน
อันที่เสร็จแล้วจะเป็นไงคะแม่ อันนี้ในนี้มีอะไรบ้างคะ
ปลูกต้นหอม
ปลูกต้นหอม
จ้า
มีดินแล้วก็แกลบแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ
จ้า
รีบทำ แล้วก็เอาต้นหอมทำไงคะแม่ นี่เหรอคะ
ปาดหัวออก
ปาดหัวแล้วก็ปักลงไปแบบนี้
จ้า ล้างน้ำนิดนึงก็ปักลงไปเลยลูก
หอมแดงอ่ะ
มันดูผลหน่อย
ไปดูการทำกันค่ะ
นี่ครับหอมแดง
เร็ว
หอมแดง หอมแดง
ฮะ
เรียกหอมแดง
หอมแดง ไป เดี๋ยว
เฮ็ดเจียให้มันเสมอกัน
เจียให้มันเสมอครับ เอาสองออกดิ
เอา
หายไปนานนะคะ เปิดเทอมค่ะ ทุกคน
ตกแปลงให้มัน
เขาก็ไปโรงเรียนแล้ววันแรก
แล้วก็เกลี่ยไปนะคะ เกลี่ยดินก่อน ต่อไปเราก็ใส่อะไรคะ
โรยแกลบครับ
โรยแกลบให้ดินมันร่วนซุย
อันนี้เราก็คลุกเคล้านะครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะเอาปุ๋ยคอก
พออยู่นี่
เมล็ดหอมป้อมนี่ลูก
อันนี้เมล็ดอะไรคะ
เมล็ดผักชีจีนลูก จะล้างน้ำก่อนแม่จะ บางคนเขาแช่ไว้ แม่ไม่แช่ ล้างน้ำเฉยๆ
ขาดนะ จอบ
เอาตัว เอาจิ๊กซอว์ เอาวิ่งไปให้พี่ชาหน่อย
แล้วก็เอามา
เอามาโรยเลย
โรยปลูก ปลูกไปเลยใช่ไหมคะ
จ้า หว่านเลย
มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะเย็นแล้ว
ยายแดงมาเอากับข้าวแล้ว ยังไม่ได้ทำเลย
ใช้ประมาณกี่เม็ดคะนี่แม่ แปลงเท่านี้
แปลงเท่านี้ก็ประมาณหนึ่งถุงแล้วลูก
หนึ่งถุง
มันเยอะอยู่ นับไม่ได้นับ
นี่นะคะ อันนู้นก็เป็นหอมแดง อันนี้เป็นหอม
หอมป้อม
หอมป้อมนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง สาระดีทีวี แต่ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าพออยู่ด้วย แค่นี้นะครับ
ต่อไปค่ะไปเกลี่ยค่ะ
มา
อันนี้ใส่อะไรคะแม่
ดินปลูกลูก ดินปลูก
นั่นไงแม่ผมเขียน
เอา